ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเดวิดกับช่อง I am David นั่นเอง กับเกม Cookie Run Ovenbreak ซึ่ง part นี้จะเป็น part ต่อจาก part ที่ผมสอนฟาร์ม land หกไป ก็วันนี้เราจะมาเปิดหีบที่เราฟาร์มกันมา หีบทอง หกหีบกับ หีบทองแดงอีกหนึ่งหีบนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ กด หีบทองแดงก่อนเลยว่าจะได้อะไรกันนะครับ พางสี่อัน เต่าสเก็ต แล้วก็สมอง ก็ หีบทองแดงอะนะ โอเคเรามาใช้ เพชรเปิดหีบทองกันดีกว่า สองร้อยหกสิบเอ็ด เพชร ป้า เราจะเริ่มจากตรงกลางก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้ก่อน ห้าอัน จะได้สมบัติบ้างไหมเนี่ย เงิน เจ็ดพัน โอ้มายี่สิบแปดอันนะมาทำไมเนี่ย สตรอเบอรี่ นินจาอีกสิบห้า โอ้โห epic นี้อีกแล้ว คือมันเป็น epic ที่ผมไม่อยากได้มากเลย โอเค สามอัน ต่อไปอันบนนะครับ สมบัติ ห้าอีกแล้ว ในเพชรเจ็ดเมตร เงิน เจ็ดพันห้า ลูกเต่าอีกแล้วเหรอ โอ้พี่น้อย เอามาไหม คือตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ แต่ก็ช่างเถอะ เอาขวา ขวาร้ายซ้ายดี เราต้องเอาขวาก่อน โอเค ห้าอีกแล้ว สมบัติจะไม่มาเลยเหรอ เงิน เจ็ดพันเก้า ชีดรอป ช็อกโกดรอป เออ ตัวนี้ยังพอดีหน่อย เรามาลุ้น epic กันดีกว่าครับ พาง โอ้ มาป่า สมบัติทำไมไม่มาเลย เจ็ดเม็ด เงิน เจ็ดพัน เกสตรอเบอรี่ ซอมบี้ เรามาลุ้น epic ดีกว่า พาง โอ้โห มินิบอลอวกาศ แล้วก็มาเป็นโดนัทอวกาศ โอ้โห เจ็บปวดมากเลย เหลือสองหีบแล้ว จะได้สมบัติไหมเนี่ย ข้างล่างก่อนก็ได้อะ โอ้โห ไม่ได้สมบัติเลยนะครับ เจ็ดพันห้า สตรอเบอรี่ โอ้ นางฟ้า ยังดี ลุ้น epic กันดีกว่า ทาม จิ้งจอกรัวๆ หีบสุดท้ายแล้ว อ่ะ อื้อหือ หีบสุดท้ายสมบัติก็ไม่มา เป็นคนที่ดวงเฮงมากเลย เฮงซวยจริงๆ โอ้ย แปดพัน ช็อกโกดอก อืม นินจา สิบห้า แล้วก็ลูกแก้ว โอ้โห โอเคครับ ทีเด็ดกันเลยทีเดียว หมดไปแล้วกับกล่องที่เราฟาร์มมา เมื่อกี้เราได้อะไรบ้างนะ ได้ลูกแก้วนี้มา อัพก่อน อัพก่อน เราจะอัพแบบตัวที่เราคิดว่าเราจะใช้นะ ก็มีอะไรอีก ผีน้อย ที่จริงผมว่าเกมนี้มันเหมือน มันเหมือนมันไม่ได้สุ่มนะครับ มันเหมือนมัน มันฟิกมาอย่างนี้หรือเปล่า สังเกตดูได้มันจะแบบ อย่าง คอมมอน ก็จะเก้าใช่ไหม อันนี้ก็จะมาเป็นหก เนี่ย ผีน้อยเนี่ยมันต้องหก เสร็จแล้วก็มานี้สาม สาม เดี๋ยวมันจะได้ลูกแก้วจิ้งจอกกับบ่อย อืม ไม่น่าเป็นการสุ่มนะ เนี่ยเห็นปะ เวลมันพอๆกันเลยอะ ตัวที่ใช้ก็ไม่ค่อยจะมีอะ มีจิ้งจอกเนี่ย น่าใช้หน่อย โอเค เวลสามใช่ไหม ก็จะเวลเท่ากับพวกนี้ อื้อหือ ถ้าเมื่อกี้นี่โยคะมานะ รู้จักเลยเนี่ย ฮีโร่ก็ได้ ไม่มาเลยครับ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการเปิดหีบอันเฮงสวยมาก ไม่ได้อะไรเลย ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวขอไปฟาร์มมาอีกหกหีบก่อน โอเค